สวัสดีครับ FC ตัวน้อยทุกคนก็คลิปนี้ไม่พูดเยอะนะครับ พี่ก็จะมาเล่นสายผลนั่นเองนะ ซึ่งผลที่พี่จะมาเล่นในวันนี้เนี่ยก็เป็นผลที่แบบว่าคนเขาไม่นิยมเล่นในสายผลนะทุกคนแต่ว่าจะนิยมเล่นในสายดาบนะครับทุกคนซึ่งพี่ก็อยากลองแบบอยากลองเสี่ยงดูหน่อยไงคือแบบเห็นคนมันไม่เล่นพี่ก็เลยแบบอยากลองอ่ะนั่นก็คือผลประตูนั่นเองนะซึ่งผมจะเล่นเป็นสายผลนั่นเองนะครับคนดูเพราะฉะนั้นกดไลค์ให้พี่ด้วยแล้วกันนะคลิปนี้ขอสัก300ไลค์แล้วกันนะเพราะว่าผมหายไป3วันนะ3วันที่หายไปนี่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะผมแบบคือผมนอนเยอะผมไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรแต่ผมนอนเยอะมาก <laughs> ช่วงนี้ เอาเป็นว่าฝากทุกคนกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะคลิปนี้นะเว้ย300ไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดทุกอย่างอย่าไป dislike นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมเล่นสายผลหรือเปล่าโอเคเล่นสายผลนะเพราะว่าผมไม่ได้เข้า blox fruits มานานมากแล้วนะทุกคนโอเค แล้วก็ฝากไปซื้อไก่ตันร้านพี่ด้วยนะครับ ตอนนี้เพิ่งอยู่ในหน้าร้าน PerKunGz Shop นะครับ ก็เป็นร้านขายไก่ตันของพี่นั่นเองนะครับ ก็มีขายทุกอย่างนะครับผม6หมัดดาบคู่โมจิตื่นมีหมด แล้วก็ไก่ตันเผ่า V4 ขั้น10 ทุกเผ่าเนี่ยราคาแค่189 บาทนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทุกเผ่าเนี่ยมันหมดอยู่นะ พี่ยังไม่ได้เติมนะครับ รอหน่อยนะ ทุกคนรอของหน่อย ก็จะเหลือแค่ไก่ตัน7หมัดสมอดาบคู่ แล้วก็สุ่มเผ่าการันตี V4 tier 10นะทุกคน ราคา 299 บาทนะมาซื้อกันได้ แล้วก็สินค้าเพิ่มเติมกดตรงนี้ แล้วกดตรงนี้แล้วเลื่อนลงนะทุกคน ทุกคนจะเจอเผ่าไซบอกกับเผ่ากูลนะ แล้วก็ไก่ตันผลจิ้งจอกก็มีขายนะครับ ใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะพี่ปักหมุดไว้แล้ว เซิร์ฟนี้มี 15M ครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอมันหรือเปล่านะ เพราะส่วนใหญ่ไอ้พวกค่าหัวเยอะนี่ไม่ชอบออกมาสู้นะผมไม่รู้ว่ามันเป็นโรคอะไรกันนะ สงสัยจะกลัวพี่หรือเปล่า ไอ้หนุ่ม เอาไหม เฮ้ยโดนครับผม โดนผมประตูเปิดใส่ทีนึง เฮ้ยไม่ตาย ไม่ตายเฉย มงไปหนึ่งที เอ้ยไม่โดน นี่ไงลากเข้าลากเข้า แล้วก็เดี๋ยวเราจะฆ่ามันด้วยผลประตูนะทุกคน มานี่มานี่ เฮ้ยไปไหนอะทำไมเขาไม่อยากสู้กับผมเลย นี่ไงเรียบร้อยหัวแตกครับ นิ่มมากอะทุกคน อันนี้เขาเรียกตบไก่แล้ว เรารังแกคนค่าหัวน้อยนะครับ ทุกคนพี่ไม่ตั้งใจเลยจริงๆว่ะเดี๋ยวย้ายเซิร์ฟดีกว่านะครับเซิร์ฟนี้ผมว่าค่าหัวได้อยู่นะถือว่าตึงๆอยู่นะอันไหนไหนผมเจอแล้ว มีคนเล่นผลพายอยู่ตรงนู้น รอก่อนอุ้ยทำไม lag จังเลย น่าจะโมจิตื่นนะผมเห็นละ let's go let's go เฮ้ยโดน เน้นๆอุ้ย เอาโดนลัดไอ้เหี้ย เอาจริงๆกูนี่แหละจะไปลัดเขาแม่งเอ้ยเสีย เอาตายว่ะทุกคน ผมตายผมตายผมตาย โอ้ยผมนึกว่าจะโดนกดน้ำซะแล้วมันอยู่ไหนวะ โคตรน่ากลัว โอ้ สวยสวยสวย ซัดไปก่อนซัดไปก่อน เดี๋ยวพาม warp ดีกว่า โอ้ยโอ้ยอ้อโอ้ดีดีดีเอาผมกด skill V ทันเมื่อกี้เนี่ยถ้ากดไม่ทันนะมึง ดับอนาถแน่นอนนะ มันอยู่ไหนวะมีคนมาแก้แค้นเอาเฮ้ยผลพามันฆ่าได้ว่ะ มา คือต้องบอกว่า skill มันมีไม่ค่อยเยอะนะครับผลเนี่ย มันก็เลยลำบากนิดนึงนะทุกคน นี่ไงโอ้ยไม่โดนอีก ต้องพา warp โอ้ยไม่โดน ผลประตูมาเล่นกันยังไงวะเนี่ย มาโดนครับผมโดนปึ๊บเปิดประตูอัด เฮ้ย แหลกโอ้ยไม่ใช่แบบนี้ดิน้อง นี่ไงนี่ไงเสิร์ฟที่หน้าเอาเฮ้ย เอาน้องหยุดเอาน้อง นั่น มันไม่ใช่แล้วไง กูมีกีตาร์ทำไมไม่ใช้วะ ลืมเลยครับ โอ้ย ลากมาด้วยเปิดเผาดิ โอ้ยเอ้าโอ้โหแล้วทำไมผมอยู่นี่วะเนี่ยโคตรมึนอะแต่ตอนนี้ผมแรงของแรงทุกอย่างแล้วนะครับ อะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียบร้อยครับ1คิวโอ้โห พึ่งดาบจริงๆนะทุกคนผมบอกเลยว่าผมพึ่งดาบมากอุ้ยมันไม่โดน damage ว่ะ ต้องทำอะไรสักอย่างครับต้องลากมันมาเรียบร้อยครับผมโดน damage นิดนึงก็ยังดี นี่ไงปึ๊บเอาไอ้เหี้ยที่เล่นผลบากี้เขาเนี่ยนี่ไงกูจัดให้เรียบร้อยครับผมเอาโอ้โหผมนึกว่าผมตาย ตกใจเมื่อกี้นี้ร่างสลายเป็นเลโก้ เอานี่ไปกินเลยอุ้ยเซิร์ฟนี้บวกมันครับบวกมันมากจังหวะนี้แหละโอ้โหมีเผาตื่นแล้วโคตรสบายผมพูดเลย เนี่ยเปิดประตูใส่พา warp ด้วยโดน damage ไปรัวๆดิ เนี่ยโอ้ยไม่โดน สวยสวยสวยโดนโดน มีคนเปิดเผาผมเห็นมีคนเปิดเผานี่ไง พา warp ไปด้วยเลยโดน damage ทุกอย่าง โอ้โหจัดหนักอะจัดหนักแบบจัดเต็มจริง โอ้โหไม่โดนได้ไงวะ มานี่มานี่ โอ้ยโอ้ยกูโดนกูโดน อ้าวกูโดน เอาเรียบร้อยผมได้คิวเว้ยเฮ้ยยังดียังดี โอ้โหผมโดนแล้ววะ ไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอก ไม่ถึงนี่ไงโดนพอดีสวยสวยมากสวยมาก ว้าวว้าว หลุดโค้งไม่หน่อยวะทุกคนหลุดโค้งไม่หน่อยโทษที ได้เลือดได้เลือดแล้วมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวนู่นเจอละ โดนเอ็กลงมาสวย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  โอ้ยกดผิดไอ้เหี้ยเฮ้ยผมไปกด skill V สวยจัดเลย สวยสวย สวยมาก ไม่ไม่ไม่ โอ้ยเสียวอะเสียวมันกดน้ำมากกว่านะทุกคน นี่ไงกูจัดให้ สวย โอ้แตกหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยผมจมน้ำ โอ้เกือบแล้วหยุดเดี๋ยวนี้นะ ร้าน Robux ที่มึงต้องเติมน่ะมีอยู่ร้านเดียวเว้ย MARU Shop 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 MARU Shop ร้านบริการเติม Robux ระบบ ID บวก pass และแบบกลุ่ม และยังรับกดผลกด game pass map ต่างๆอีกด้วยนะ และยังมีขายรหัสไก่ตัน map Blox Fruits และ King Legacy อีกด้วย แถมยังรับเติมเกมอื่นๆอีกด้วยทั้ง ROV Free Fire PUBG ใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับอุ้ยของดีของดีครับ ของดีอยู่ข้างหน้าเรา สวัสดีเพื่อนเล่นด้วยเราเล่นด้วย โอ้ยผมว่าแล้วแม่งก็ต้องเปิดด้วยแบบ skill พวกเนี้ย มึงโดนกูเรียบร้อยแล้วมาขัดพี่ทำไมเนี่ย เฮ้ยขัดผมทำไมเนี่ย ผลมังกรมันหายไปไหนแล้วเนี่ยผมมันหนีไปทุกคนไม่เป็นไรเราเอาตัวอื่นได้ครับ กลัวจัดเลย โอ้ยเดี๋ยวก็ลากมันมาให้หมดลากมันมาให้หมดจะได้โดน damage เต็มๆมาหนึ่งปึ๊บปึ๊บจัดไป โดนไหมโดนโอ้โหไม่มี skill ต่อ นี่พา warp กลับแล้ว skill X สวย เฮ้ย skill C ทำไมมันกดไม่ติดสักทีเมื่อกี้นี้หรือว่ามันยัง cooldown ไม่เสร็จวะผมว่าย้ำ skill C รัวๆเลยเมื่อกี้เนี้ย ผมไม่กล้ากด skill V นะกลัวกดพลาด ตายแน่ครับอย่างนี้ ผมจะไม่พลาดคิวนี้ครับผมจะไม่พลาดผมจะไม่พลาดผมบอกแล้วจะไม่พลาดแน่นอนเรียบร้อยครับนิ่มๆแม่งคิดจะหนี โอ้ผมไม่พลาดอยู่แล้วถ้าปล่อยรอดไปนี่ผมนี่อาจจะหัวร้อนนะทุกคนเพราะว่าแบบกูอุตส่าห์ไล่มึงอ่ะมันเสียเวลา เริ่มมีคนไทยเยอะด้วยนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าที่ฆ่าไปนี่คนไทยหรือเปล่า เอามีคนเปิดเฉยมาลากมาด้วยกันเลยเราไปด้วยกันดีกว่า เฮ้ยมันเปิดผลพระมันสู้อ่ะมันจะสู้ผมในนี้โอ้โหแล้วของก็ เอาของสมัยก่อนมาเล่น นี่ไงนี่ไง โอ้ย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 เลือดผมเลือดผมเลือดผม ผลพระนี่คือถ้าใช้ auto click นี่โคตรเกรียน สวยสวยสวยถอยก่อนผมถอยก่อน ผมจะไม่เสี่ยงนะมันอันตรายมาก สู้ในที่แคบๆนี่พาโคตรได้เปรียบอ่ะ กูลากมาด้วยดิเอ้าทำไมกด skill V ไม่ติด เอาโดนอย่างงี้ ครับไหลไปไหลไป เอ้าเหลือไว้ทำไม เหลือไว้ทำไมนิดนึงนี่ไงเจอ skill X ผลประตูไป โอ้ค่อนข้างอิ่มเลยครับ 7.8 แล้วผมเมื่อไหร่จะขึ้น 8M สักทีเนี่ยเล่นมาตั้งนานแล้วไม่ขึ้นสักทีนะทุกคนแม่งโดนลุมเดี๋ยวโดนลุมเดี๋ยวตายเอาบางทีเล่นของโกงโดนลุมก็ไม่รอดนะ จริงๆ blox fruits ยุคนี้มันยากมากนะครับของโกงมันเยอะจัดเลย เอ๊ เฮ้ยมันโอ้โหต้นไม้ มันหนีแล้วมันหนีแล้วไม่นะ ตามไป โอ้ผมตามไม่ทันไอ้เหี้ยแม่งจะหนีทำไมกันวะ โอเคครับทุกคนก็อันว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยคลิปนี้ขอ300ไลค์นะเว้ยตอนแรกคือแบบไอตัวสุดท้ายอะผมไล่ไม่ได้นะคือมันจะตายแล้วมันก็แบบไม่ตายสักทีอะคือมันหนีได้นะทุกคนผมตามไม่ทันแล้วผมว่าจะเปลี่ยนเป็นคิซึเนะไปล่ามันแล้วมันก็น่าจะออกมันน่าจะออกเซิร์ฟไปแล้วนะทุกคนก็เลยแบบโอเคปล่อยมันไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วอย่าลืมไปซื้อไก่ตาร้านพี่ด้วยเดี๋ยวพี่เติมให้นะครับจุ๊บมั่ว
ตอนที่พวกมึงกำลังนอนกูตั้งขึ้นมากองแล้ว พวกที่เป็นเฟกที่เป็นปลอมเรื่องนี้กูไม่มองแล้ว มึงมัวแต่ช้ากูไม่รอ Nobody gonna pay พวกคนรอแหละโดนด้วยแค่ไม่ใช่พ่อแม่ Trying to fuck with our คือมึงไม่รอดแน่